สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับช่อง joe channel นะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับสำหรับมื้อนี้ครับผมมีหางวัวใหญ่ๆเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการร่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือขนสั่นๆขนเตียนๆของมันนี่คือออกไปหมดแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปขัดทำความสะอาดเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปขัดทำความสะอาดกันครับผมไปลุย เงาๆอีกแล้วมือนี้ครับ ล้างขัดทำความสะอาดแล้วครับทุกคน ขาวจั๊วครับแหมขัดออกมากก็ดี โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็สะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปเอาไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ หางบกอย่างไงเลยทุกคน ไปลุย หัวน้ำตาลครับผมใส่ลงไปครับเติมน้ำ ขิงแก้ครับผมใส่เข้าไป ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับทุกคน ตามด้วยเครื่องหอมครับผม ใส่ไปเลย แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับผมแต่ซีอิ๊วหวานจะได้กลมกล่อมนะครับ น้ำมันหอยครับผม ใส่เข้าไปอีกหนึ่งอย่างครับ แค่นี้เครื่องห่อก็จะครบกลมกล่อมเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวครับผมวางลงไปเลยครับเดี๋ยวจะค่อยทำการเติมน้ำครับ เติมน้ำลงไปอีกนิดนึงครับ ปิดฝาไว้ทีนี้400ได้บ่
คิดว่า
แล้วก็ต้มมันนี่แล้ว โอ้ โอเคทุกคนสุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเปื่อยได้ที่แล้วผมว่าเดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟขึ้นโต๊ะกันเลยนะครับทุกคนไปเอาขึ้นไปเลยครับ โอ้โหยุ่ยๆร้อนๆเลย รสชาติเลยทุกคน ใหญ่ๆน่ากินมากๆ น่าไปด้วย สวัสดีครับทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของ joe channel ครับผมขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับอ้ายโจแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube joe channel นะครับผมตอนนี้ในช่องอ้ายโจแฟนเพจนะครับ มีผู้ติดตามถึง 100,000 แล้วครับผมโอ้โหตบมือนะครับขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับตอนนี้การทำคลิปลงในช่องของ joe channel นี่ผมก็มาลงในแฟนเพจพร้อมแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่เข้ามาสนับสนุนผมในช่องไอ้โจแฟนเพจนะครับผมถ้าบ่ได้แฟนเพจมาเบิ่งมาแล่นี่คือสิ ยากจังหน่อยอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้ยอดวิวใน YouTube ตกต่ำมากๆเลยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนที่ติดตามผมใน YouTube นะครับแล้วก็ในแฟนเพจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อตอนนี้ก็พยายามเฮ็ดคลิปให้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับมาครับเมนูของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ หางวัวทุกคนเน้นๆใหญ่ๆจัดหนักๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลย บ่ต้องห่วงช่วงนี้มา เจอกันในหูต้มเปื่อยๆเลยทุกคน ดูนะใหญ่มาก เปื่อยคักเปื่อยแน่เปื่อยบ่แห้ง มาเดี๋ยวมาลุยกันทุกคนมื้อนี้มีมีดพร้อมเราจะเอามีดมาใส่เนาะ ปาดออกมาเบิ่งครับ เปื่อยอยู่จังหน่อยเด้อทุกคน บ่แม่นมันนะครับนี่คือแบบหนังเน้นๆเลยอ่ะ หนึ่งมากทุกคนน่ากินมาก เอาไว้แล้วจัดเลยดีกว่าเนาะ นี่ครับ เกี๊ยว เนียนๆเลยจุ่มเข้าไปโอ้โหควันระอุเลยทุกคนช่ำแบบช่ำๆไปเลย มาครับแซ่บๆกันทุกคน เข้ากันมากกับน้ำจิ้มครับ เนื้อโค่นหางครับ นี่ละหมองแซม ปาดออกมาเลยเห็นบ่ เนื้อแน่นๆครับทุกคน คำโอ๊ะเลยเนาะ มาครับ เริ่มที่ตั้งแต่ตอน6 โมงเช้าครับไปซื้อของมาตอนตี 3จะเริ่มเฮ็ดเมนูใน6 โมงเช้า ส่วนที่ร่นส่วนที่ ทำความสะอาดนู่นนั่นนี่ครับใช้เวลาหลายครับตอนกินในช่วงบ่ายครับเกือบบ่าย 3ขอผักสลัด สายเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยนี่ไม่ต้องพลาดครับของมารับชมอร่อยแซ่บนำกันแน่นอน ถ้าว่าซอสสิได้กินก็จับร่างน้อยครับ ไม่น้อยดอกหลายโพด ใช้คนเดียวพร้อมที่นี่ ทุกคน ผักเดือดเอาเลย ชมมันแบบข้นข้น ข้นหางมันติดมันจะหน่อยเลยทุกคน แต่ว่ากันเนื้อส่วนไหลนี่ จุยๆเลยทุกคน โอ้ เน้นๆเลยทีนี้ ม้วนเอาทีนี้ของแซ่บทีนี้ ดูเนื้อ หอมมาก เปื่อยยุ่ยแบบทุกคน หาง มีดปากกับบ่สนับปานใด ซ้ำสีกับเลยทุกคนเลยบางทีละดึงออกมา นี่ติดกระดูก เลาะเอาเลยทีนึง เดี๋ยว หอม หอมเครื่องหอมครับหอมมาก เนื้อ ดึงออกจากหนังเลยซะเนื้อ กินมันทุกคน หนังนุ่มๆครับ นุ่มๆเลย เอาถึงเนื้อข้าว เดี๋ยวพักกินแป๊บนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมมีท่านผู้ชมคอมเมนต์ถามผมว่าไอ้โจ๊กกินแบบจุกๆกินจิบกินแบบหนักๆแบบนี้กินเผ็ดๆแบบนี้เป็นอย่างคือแบบสุขภาพเหมือนร่างกายดีนะครับนี่ตอนนี้ผมกินอยู่นี่ครับผม จากค่ายเรียวอิเล็กเซอร์นะครับผมเป็น alfachlorophyllพลัสนะครับนะเป็นคลอโรฟิลที่สกัดแบบเข้มข้นจากต้นอัลฟัลฟานะครับผมนะ สรรพคุณของเขาก็คือแบบ จะทำให้แบบดีท็อกแบบของที่อยู่แบบของเสียในร่างกายของเรานะครับผมตามลำไส้จังซี่ถ้าเรากินตัวนี้เข้าไปแล้วเขาจะทำให้ เรื่องสิวเรื่องแบบ ผิวพรรณที่แบบ หมองคล้ำจังซี่มันสิหายไปครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ชอบกินแบบเผ็ดๆกินดิบครึ่งๆสุกเครื่องดิบหมูกระทะจังซี่ กินไปแล้วเรามากินตัวนี้นะครับผมจะช่วยลดกรดไหลย้อนแล้วก็ลดความแสบท้องนะครับดีต่อร่างกายนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมนะครับตัวนี้เลยครับ alfachlorophyllพลัส คลอโรฟิลพลัส alfachlorophyllพลัสครับผมเดี๋ยวผมจะชงให้ดูนะครับว่ากินแบบใดเนาะนี่ ซึ่ง alfachlorophyll กล่องนี้นะครับกระปุกเนี่ยมี100 กรัมนะผมในเนี่ย499 บาท แล้วก็เราใช้1ช้อนครับผม1ช้อนเนี่ยตักแค่1ช้อนนะครับ1ช้อนเนี่ยเท่ากับผัก10 กิโลเลยนะทุกคน จริงๆนั่นแหละ1ช้อนเท่ากับผัก10 กิโลเพราะเรากินแล้วมันสิดีต่อสุขภาพเราครับนี่1ช้อนกับน้ำ1ขวดของผมเทเข้าไปเลย เทลงไปเลยครับนี่ ชึบ มา โอเค มาเห็นไหมสีเขียวปุ๊บลงไปเลย จุดเด่นของเขานะครับคือชงง่ายละลายไวครับผมแล้วก็สิบ่มีกลิ่นเหม็นเขียวพร้อมนะ เขากินของแบบนี้อย่างผมกินของแบบเผ็ดๆสุกๆดิบๆแบบนี้ดูนะผมต้องกินตัวนี้ซอยครับผมนะเพื่อที่จะลดอาการต่างๆที่มันจะมีผลกระทบต่อร่างกายเราครับ กินแล้วดีครับผมเนี่ยเห็นไหมอย่างสำหรับคนทานหนักนะครับกินขวดเนี้ยขวดเดียวเนี่ยก็คือเอาอยู่เลยแต่ว่าสำหรับคนที่ธาตุเบาเนี่ยเขาสามารถเอาตัวเนี้ยไปละลายได้อีก ละลายได้อีก10 ขวดนะครับนะคือแบ่งละลายออกไปได้อีก10 ขวดสำหรับน้ำ 0.6 ลิตรนะครับ 0.6 ลิตรแต่อีกขวดประมาณน้อยๆอ่ะ กินได้ครับ เหมือนกินน้ำเปล่าทุกคน ที่บ่เหม็นเขียว โอ้สุดยอดแล้วก็ สำหรับท่านผู้ชมที่ เข้ามารับชมคลิปนี้ครับเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับในช่วงนี้นะครับถ้าสนใจนะครับคือ1กระปุกนะ100 กรัมเนี่ยราคา499ถูกไหมครับเขาสั่งซื้อ2กระปุกแถมฟรี1กระปุกนะครับแล้วก็ จะแถมฟรีอีกกระปุกแบบพกพาอีก1กระปุกครับผมส่งฟรีอีกต่างหากนะครับทุกคนนะสนใจแล้วบ่ถ้าสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยที่ LINE แอดนะครับผมแล้วก็ Facebook แล้วก็ร้านขายยาในโลตัส ร้านขายยา ที่อยู่ทั่วไปนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีแล้วก็ ใน อันนั้นก็มีไอ้ยังวัดสันบ่ในวัดสันนะครับผมคือหาซื้อง่ายครับทุกคนเดี๋ยวจะให้ผมที่ติดลิงก์ไว้ที่ description นะครับสามารถ หาสั่งซื้อได้เลยครับโอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับอัลฟ่าคลอโรฟิลพลัสอย่าลืมไปหาซื้อมากินกันนะครับแซ่บๆน้ำกันเนาะโอเคลุยต่อเอาถุงมือบ่มีที่นี่ ขอลุยมือได้ที่นี่ถุงมือหายแล้ว เอาถุงมือออกกันทุกคน ไป จะหนักยังหน่อยเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ แซ่บๆน้ำกัน แล้วกับว่าลาไปนะครับอันนี้ก็ <laughs> กินหมดทันแล้วอิ่ม โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและก็กดติดตามผมในทั้ง YouTube และก็แฟนเพจครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ 100,000 ผู้ติดตามแล้วครับผมขอบคุณหลายๆครับ